สวัสดีครับฟลุกแฟมมาแล้วครับเมื่อวานเบรกไปวันหนึ่งนะฮะเอาวันนี้อัปเดตเรื่องแมนยู Corner เช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของโปรแกรม FIFA Day นะครับแต่ว่าความเคลื่อนไหวของยูไนเต็ดมีเยอะเลยครับโดยเฉพาะในตำแหน่งแผงกลางแล้วก็จะบอกเป็นเรื่องใหม่ซะด้วยนะครับ วันนี้อัปเดต เรื่องของเอเลียต แอนเดอร์สันครับอาจจะเป็นข่าวดีถ้าเกิดว่าแมนยูเนี่ยเอาจริงนะครับเพราะ ดูเหมือนว่าค่าตัวของแอนเดอร์สันเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมโหฬารอย่างที่ข่าวมีออกมาก่อนหน้านี้นะครับเอาวันนี้เดี๋ยวเราสู่กันฟังรวมถึงตัวละครใหม่ฮะตัวละครใหม่ ก็ต้องบอกว่าฟังไว้เป็นน้ำหนักในการตามข่าวกองกลางแมนยูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวละครใหม่มันมีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆวันนี้เนี่ยตัวละครใหม่เป็นมิดฟิลด์2คนที่ผลงานดีนะครับ1คืออเล็กซ์ สกอตนะครับของบอร์นมัธนะฮะแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ของวูฟนะครับนั่นคือชัวโกเมสนะฮะก็เป็นสายแบบพวกตัวรับจ๋าๆไล่ตัดเกมอะไรประมาณนี้แต่เสียไปเหลืองเยอะนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าตัวละครใหม่เป็นยังไงบ้างรวมถึงวันนี้มีเรื่องของแองเจล สติลเลอร์ด้วยนะครับโอ้วันนี้มันเป็นเรื่องต้องบอกว่าข่าวคราวที่พัฒนาในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับในช่วงที่ ฟุตบอลลีกเนี่ยเบรกอยู่ให้กับโปรแกรม FIFA Day นะครับเอาวันนี้เดี๋ยวเราสู่กันฟังนะครับรวมถึงใครรอข่าวคราวเรื่องการต่อสัญญากับแฮร์รี่แม็กควายกับกาเซมิโร่อ่ะวันนี้มีมาอัปเดตกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกท่านครับมาคุยกันในคลิปนี้นะครับวันนี้ผมเริ่มกันที่เรื่องของเอเลียต แอนเดอร์สันกันก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าชื่อของแอนเดอร์สันเนี่ยเราคงจะต้องตามกันแบบใกล้ชิดแหละนะครับเพราะว่าถ้าจะมีข่าวเชื่อมโยงกันขนาดนี้มีข่าวกันแบบรายวันขนาดนี้เนี่ย มูลความจริงก็มีเยอะมากๆนะครับว่าแมนยูก็คงเอาจริงแหละนะครับแต่ว่าก็คงนู่นแหละ ซัมเมอร์หน้านู่นเนาะนะครับแมนยูถึงได้ จะได้หวนกลับไปดูชื่อของเอเลียต แอนเดอร์สันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตามชื่อเอเลียต แอนเดอร์สันตอนนี้นะครับ ข่าวคราวที่มีออกมานะครับผมอ้างอิงจากเบนจาคอบส์นะฮะก็ถือว่ามีน้ำหนักทีเดียว เขาบอกว่าแบบนี้ครับก็บอกว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจนะครับใน เรียกว่าตัวของเอเลียต แอนเดอร์สันนะครับ มีการพูดถึงข่าวคราวการย้ายทีมของแอนเดอร์สันเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับรับรู้ให้ตรงกันก่อนก็คือว่า ในตลาดเดือนมกราคมนี้เนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้ฮะที่แอนเดอร์สันนั้นจะย้ายทีมนะครับเพราะตัวเขานะครับจริงๆผมเคยรายงานเรื่องนี้ไปแล้วนะครับตัวของแอนเดอร์สันเนี่ยก็ต้องการที่จะทำฟอร์มให้สม่ำเสมอกับ Nottingham Forest ซะก่อนนะครับเพื่อที่จะการันตีนะครับแล้วก็เพื่อที่จะต้องการไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2026 นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนดังนั้น ตลาดเดือนมกราคมถ้าเรามองในมุมของแมนยูอาจจะเป็นตลาดที่แมนยูไปดิวใครที่เป็นตัวเป้งๆมา ดิวมาแล้วยัง ครึ่งๆกลางๆว่าจะได้ใช้งานหรือเปล่าเนี่ยอาจจะยากนะครับถ้าเกิดว่าพวกประเภทฟอร์มดีๆกับต้นสังกัดอย่างเอเลียต แอนเดอร์สันอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเองก็ต้องการที่จะลงเล่นสม่ำเสมอเพื่อการันตีตำแหน่งในฟุตบอลโลก 2026 นะครับดังนั้นในตลาดมกราคมคงจะ เป็นไปยังไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะมองชื่อของ แองเจโล สติลเลอร์นะครับขยับไปอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นรายงานจากเบนจาคอบส์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่า แมนยูเนี่ยให้ความสำคัญของแองเจโล สติลเลอร์ไว้ค่อนข้างสูงมากฮะนะครับซึ่งคริส วีเลอร์คือ ผู้นำเสนอตัวของแองเจโล สติลเลอร์ให้กับ ฝ่ายบริหารนั้นได้พิจารณานะครับ โดยแมนยูมองว่าซิลเลอร์เนี่ยจะเป็นคู่หูฝั่งนี้นะฮะแมนยูมองว่าซิลเลอร์จะเป็นคู่หูที่เหมาะสมครับกับเอเลียต แอนเดอร์สัน ในระยะยาวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักที่แมนยูอยากจะได้นะครับถ้าวางว่าตามโครงนี้นะครับหมายความว่าเบนจาคอบส์กำลังบอกว่า แมนยูนั้นจะหาคู่หูแดนกลางใหม่โดยจะเป็นคู่ที่มีเอเลียต แอนเดอร์สันมายืนนะครับแล้วก็มีแองเจโล ซิลเลอร์มายืนร่วมกันนะครับโดยที่เบนจาคอบส์บอกว่าแต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกาชื่อของคาร์ลอส บาเลบาออกจากแคนดิเดตแผนกลางของแมนยูได้ นะครับอันนี้คือ ภาพของแผงกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับข่าวคราวที่ดูเป็นเนื้อเป็นหนังมากที่สุดณช่วงเวลานี้นะครับ คราวนี้ขยับมาอีก เรื่องหนึ่งครับนั่นก็คืออีก2คนครับที่มีข่าว กับยูไนเต็ดในช่วงของ เบรกให้กับโปรแกรม FIFA Day นะครับอัดจิบน้ำแป๊บนึง ชื่อ2คนนี้เนี่ยเป็นชื่อของอเล็กซ์ สกอตนะครับแล้วก็ชื่อของชัวโกเมสนะครับอเล็กซ์ สกอตนี่จากบอร์นมัธนะฮะแล้วก็ชัวโกเมสจากวูฟนะครับ จริงๆแล้วสกอตผมเคยแนะนำหลายทีนะครับว่าเด็กคนนี้ผมชอบนะครับแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงสกอตก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาแบบ no name เลยนะครับ no name เลย เรียกว่าถูกสโมสรส่งลงไปเล่นลีกล่างด้วยกว่าจะไต่เต้ากว่าจะปั้นขึ้นมานะครับก็เอาเป็นว่าแค่ในระยะ2ฤดูกาลเนี่ยที่เริ่มจะมีชื่อมีเสียงขึ้นมานะครับเริ่มที่จะได้รับโอกาสมากขึ้นก็คือซีซั่นที่แล้วแล้วก็ต่อเนื่องถึงซีซั่นนี้ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยสกอตเนี่ยเล่นตัวจริง10จาก11เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นในตำแหน่งกลางคู่กับไทเลอร์ อดัมส์เนาะนะครับสำหรับทางอเล็กซ์ สกอตนะครับ บทบาทของเจ้าตัวก็จะกึ่งเบอร์8ซะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราจำลอง แผงกลางของบอร์นมัธเนี่ยไทเลอร์ อดัมก็จะเป็นบทบาทเบอร์6ส่วนสกอตเนี่ยก็จะเป็นบทบาทเบอร์8แล้วก็จะมี บทบาทที่พุ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษมากขึ้นนะครับในยุคของอิราโอล่านะครับ ผลงานดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้วด้วยนะครับอายุแค่ในช่วงอายุแค่22นะถือว่าดีเลยนะครับก่อนนี้ก็เรียกว่าเล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดเล็กมานะครับ คราวนี้เนี่ย เรื่องของอเล็กซ์สกอตนะครับก็อาจจะต้องฟังเงี่ยหูฟังไว้นะครับฟังหูไว้หูนะครับเพราะสกอตเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่มาตามหลังกลุ่มของกาลอสบาเลบาเอเลียตแอนเดอร์สันอดัมวอร์ตันแองเจโลซิลเลอร์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวพูดถึงนะครับนั่นคือชูอาโคเมสนะครับของวูฟนะครับแต่ต้องบอกมาอาจจะบอกว่า มาแบบเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับเพราะวูฟต้นสังกัดของโคเมสเนี่ยปีนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับผลงานไม่ดีเลย ปีก่อนปีที่แล้วเนี่ยซีซั่นก่อนเนี่ยยังได้คุยว่าเอ้ยทั้งโกเมสทั้งอังเดรเนาะนับจำกันได้ใช่ไหมครับสองคนนี้ผลงานดีไว้เล่นเข้าขากันดีนะครับแต่มาปีนี้โอ้โหตกกาวรูดเลยนะครับผลงานร่วงเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าชื่อของโกเมสเนี่ยอาจ จะอยู่ท้ายๆออกมาหน่อยครับเพราะว่าโอ้ถ้าไปสแกนดูเอาเข้าจริงยังอีกเยอะฮะยังอีกเยอะที่จะไปดึงเข้ามานะครับแล้วก็มีลูกหนักมีลูกชงชางเสียใบเหลืองเยอะฟาวเยอะฟาวหนักคือแกเป็นพวกสไตล์บูนะครับสไตล์ hard man ดังนั้นเนี่ย เรียกว่าก็เป็นตัวจริงกับวูฟแหละนะครับเป็นตัวหลักของวูฟแหละแต่โดยสไตล์เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าจะเทียบ กับของที่มีอยู่หรือเทียบคลาสกับกาเซมิโร่อะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งว่าเทียบสไตล์กับมิดฟิลด์คนอื่นที่แมนยูมีข่าวเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าอาจจะยังรั้งท้ายอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ ฟังไว้เป็นน้ำหนักในการประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับในการเสพข่าวนะครับผมว่าชื่อของจัวโกเมสเนี่ยอาจจะยังบางๆอยู่อาจจะยังบางๆอยู่ครับเพราะว่าถ้าไปดูคุณสมบัติณตอนนี้เนี่ย เทียบกับคนอื่น คนอื่นๆดีกว่าเพียงแต่ราคาจะแรงกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะฮะอ่ะมาคุยกันต่อครับทุกคนครับวันนี้เนี่ย ผมเก็บตกข่าวคราวเรื่องของการต่อสัญญาสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับของแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็กาเซมิโร่ครับ อ้างอิงจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับทุกคนครับโรมาโน่พูดถึงว่าแมนยูนั้นได้เริ่มต้นการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับรวมถึงกาเซมิโร่แล้วโดยค่าเหนื่อยปัจจุบันของทั้งสองคนนี้ถือว่าสูงเกินไปครับทำให้จำเป็นจะต้องลดค่าเหนื่อยลงมาครับซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถตกลงกันได้แมนยูก็ต้องปล่อยทั้งคู่ให้หมดสัญญาแล้วก็ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ต้องบอกว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับไม่แน่ครับว่าทั้งสองทีมทั้งสองคนนั้นอาจจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวก็ได้นะครับหรือจะต่อสัญญากับทีมก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ ฟังไว้ เรียกว่าในการตามข่าวก็แล้วกันนะครับ ส่วนมาไทเดลีกอ่ะสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเขาบอกว่า เจ้าตัวกำลังเข้าสู่ในช่วงที่ดีที่สุดในการค้าแข้งนะครับดีสุดทั้งสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับเขาบอกว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาเจ็บบ่อยมากนะครับทำให้ความมั่นใจในร่างกายของเขามันน้อยลงปีนี้นะครับด้วยวิธีของ ผู้จัดการทีมช่วยเขาได้มากนะครับเขาแทบไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเลยสามารถเตรียมตัวได้เต็มที่นอกจากนี้ยังรู้จักสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นละนะครับผลการแข่งขันดีขึ้นก็มั่นใจมากขึ้นสามารถครองเกมได้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะหยิบมาฝากกันในช่วงของ พักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติในช่วง FIFA Day นี้นะฮะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราตามกันนะครับจริงๆแล้วฟลุกแฟมก็จะคุยเรื่องของฟุตบอลไทยด้วยแหละนะครับก็โปรโมทประชาสัมพันธ์กับ ฟุตบอลไทยในช่วง หัวค่ำวันนี้นะครับเพราะว่าเราจะมีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับก็ตามดูกันก็แล้วกันนะฮะในยุคของแอนโทนีฮัสซันนั้นจะฟอร์ม เป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้ที่เราจะอุ่นเครื่องกับทางสิงคโปร์ที่สนามธรรมศาสตร์นะครับทุ่มครึ่งนะครับทูชั่นสนาวก็มีถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันนะครับรวมถึงไทยรัฐทีวีแล้วก็ทาง BG Sports นะฮะอ่ะมองยังไงบ้างเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับเอาส่งท้ายฝากทริปของฟุกแฟมเอาไว้หน่อยนะครับยังไม่ได้ฝากเลยนะครับกับทริปแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ทัวร์นะครับไปดูเกมของแมนยูเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ16ถึง22 มกราคมที่จะถึงนี้16ถึง22 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับค่าทัวร์ค่าทริป 156,000 บาท 156,000 บาทท่านใดสนใจสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปดูบอลด้วยกันไปเชียร์บอลด้วยกันนะครับผมฟลุ๊คธีรยุทธ์นะครับฟลุ๊คแฟมิลี่นะครับแล้วก็ใช้สรุตแล้วก็บริษัท BC Journey เราจับไม้จับมือร่วมกันจัดทัวร์นี้ขึ้นมานะครับถ้าใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน LINE แอดที่ผมขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยสแกน QR Code นะครับง่ายดีครับนะฮะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ